เถอะพี่น้อง เฮ็ดพี่น้องเฮ็ด เฮ็ดหยังคือจูบน้อยจูบเน็กกระดอนี่นะ เฮ็ดปวกหรือว่าเฮ็ดตาปา โธ่
เพลง
เกิน สบายดีพี่น้องพบพ่อกับสองบ่าวชัยพี่น้อง
เพลงเด้อ
หึเอามายามตูงแต่ว่าเจอเฮ็ดเอื่อยก็มาแต่หาเฮ็ดอู้โธ่ได้อาป่าวะนี่ ป่ากับมองแรกก็บ่คือซ้ำ
ที่นอน
ฝนก็ทำท่าว่าสิตก
ได้ในป่านะ เนี่ยเนี่ย
อ๋อ เรามาเลือกเฮ็ดปลาแดก
โอ้ไปแล้วสองสามโตน
ปลาซิว
เอาไหม
นี่พี่น้องปลาจะอ่อนอะไรรอนี่ <coughs> ช่วงนี้ก็ฝนตกเด้ ฤดูกาลป่าลอง หายามโตงรอบสุดท้ายนะคันตกมื้อแลงนะ ปลานะสิลงเบิดอยู่ไสก็ เพราะว่าตอนนี้ข้าวก็สุกแล้ว ผู้สุกก็สุกผู้กำลังออกก็กำลังออกผู้ กำลังเหลืองก็กำลังเหลืองมีทุกรุ่น ดอกข้าวล้นแล้วก็ปลาลองและลมลองแบบนี้ ปลาซิวอยู่แถวไหนานี่ เห็นนะ ถ้าก้าวจะปลาตามโหนี่แหละ ปลาคอปลาดุกรวยๆรวยๆ มันยังมีหลง
ไม่ได้ค่ะ
หรือว่ามันเบิดแล้วบ่
ลอง
คือว่าเสียงบาบาบอยู่ได้แต่ว่า
ของไม่ได้ป้า
ห้องน้ำมันก็ล้น
อ๋ออ๋อ
ซอยหม้อยแท้นี่นะ คือไม่แต่ขี้ตมก็ได้
ไม่ได้ของให้ปะ
โอ้นั่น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 มันบลาบลาบอยู่ เออ
เดี๋ยวนี่
ปลาคอ
ว้าย
ลูกหมู
หมู
อ้าย
คือปลา ป่าได้จ้ะวะ
เสื้อกระสอบเราบ่เล่นนั่นแล้วกัน บ่ได้ฮอดป่ามองนี่ มันขาดพี่น้อง เงียงขาด
โอ้ย
โตงขาดเลยรูปเลย
ไม่ดี
พี่น้อง ปลาขาวพี่น้อง เพราะว่าตัวเดียว โอ้ไม่ได้ขี้เหงื่อ โอ้แยงขาดไปละ โอ้ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อยปลาขาวน้อย พี่น้อง ฝนมาอีกแล้ว ฝนตกแดดพี่น้อง แดดก็ออกเพราะแดดฝนก็ตกเพราะฝน โอ้ทางซ้ายบ้านนะ แห้งอลี ป้าดู โอ้
โอ้ยแท้
ป่ายังบ่ลงเต็มที่พี่น้องเอ้ย น้ำยังบ่ทะลุเต็มที่ หรือว่าบ่มีป่าเลยบ่ มันมันห้าเดียวนี่ก็
นั่นน่ะ
มีแต่หมองขาด ก็เลยบ่ได้แล้ว ข้าวก็โอ้ สุกหมดแล้วนะ
เอาแล้วเอาไหม
ถ้ามันมีถึงมันมีถือกระสอบ พอได้อยู่พอขี้นอนนั่นดิ
ได้ปะ ปะบ่ได้ขี้ข้านอย่าง
ขี้เหงื่อลายกว่าป่า
เออเอาแล้ว เอาแล้ว เออหมดแล้ว
ลงแล้ว
มาจับไม่ได้
ยำไหนเลย
เอาก่อน ว่ามันมุนเวลาป่านะมันน้ำแข็ง ป่ามันล่าย ก็คือเอาเสือกก็คือไอ้โขงห้าใช่ไหม
นั่นบอกได้พี่น้องโอ้ แล่นกลับไปมองเก่าแล้ว
เห็นแล้วนะ
บ่ได้บ่ได้
เอาสิ
งานปลาขาว
ลง
มองนี่นะมีปลาขาวมองนี่นะกับกุ้ง
มันมุน มันน้ำแข็ง หลง
ฟองหาด
หลง
ลงอยู่เดี๋ยวยังลงอยู่หมดได้เอาลง
มีขาปุ๊ ขาปุ๊
ขาโหนะ กระตูดบ่
เออมันใหญ่ส่วน มันขวดสกุตา
ลงแล้ว แล้วแล้ว
แล้วป่าทำ
พี่น้องเด้อรุ่นเบิ่งพี่
คนนะ
น้อง พอได้อยู่ ยังบ่ลงเต็มที่ปานใด อาจจะเบิ่งปลาคอเด้อพี่น้อง ปลาขาวกุ้ง ปลาซิว กระปู ได้ครบรสเนาะเธอขี้เหงื่อกับพวกขี้เหงื่อพี่น้อง ฮึ มาดกุ้งนะพอดีก้อย กระปูกระปีอยู่นี่ ปลาเค็งน้ำอีก เห็ด เฮาไปหาเลาะหาโททีบ ก็บ่เห็นเอื้อยไปมาพอได้ อ้าวเห็ดตาบ เห็ดปวก อันนี้ดอกพี่น้อง เอื้อยสั่งเขามาให้มาเอาขึ้นมาเอา พอเฮาก็สิเข้าก่อนอ้าโธ่ งามอหลี มานอหลีพี่น้องได้ทั้งเห็ดได้ทั้งป่า อันนี้จูม จูมก็น้อยน้อยคักน้อยแน่ โอ้ยเห็นจังไดอันนี้นะเทใส่กันบ่ ใส่กันแล้วเต็มคักอหลีบาดนี้เต็มตา จุดลูด เห็ดขาวก็มีปาดงามอหลีเห็ดขาวนะ อืม อืมงามอหลี ไปเลยพี่น้อง ตอนนี้รู้สึกว่ามีอหยังสักอย่างพี่น้องก็คือแบบผลบ่เนาะอันนั้นก็สิเป็นงัวพี่น้องซองหากันอยู่มัดเฮ็ดไว้ก่อนพี่น้องเดี๋ยวสิเอาเข้าบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวพารถสิพาซิ่งเข้าเอาเท่าที่เอาได้บ่
เอาแต่มือเอาได้ก็เอา
กุ้งหรือสับอะไร
อืมอืม
อีหยังขี้ร้ายบ่แต่ว่าปลาหาวนะพอดีครับ
อืมคนจะกินทอดเท่านี้
อืม
ว้าวอยู่จะกินโฮมัน
<coughs> เพิ่นเลย
อยู่
อืม
ทอดเอาเรื่องหันนะ
ปลาหาวน่ะยังได้อยู่แต่แต่ขี้เยอะปลาไม่ทันลง
มีแต่ตอนหา
หึ
เอ็ดเปิดมันบอกออก